และวันนี้เวลา 8:58 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ 5 จัดโดยมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีร่วมกับสำนักงานเลขาธิการคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการจาก 11 ประเทศกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องระหว่างวันที่ 16 ถึง 18 ตุลาคม 2567 เพื่อเปิดโอกาสให้ครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีทั้ง 11 ประเทศได้นำเสนอผลงานประสบการณ์แนวคิดและเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ของครูที่ได้รับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีในแต่ละรุ่นรวมถึงต่อยอดและสนับสนุนการทำงานของครูและความต้องการการพัฒนาและสนับสนุนครูแต่ละประเทศ โอกาสนี้ทรงฟังการนำเสนอผลงานของครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีรุ่นที่ 5 ทั้ง 11 คน ได้แก่นางชิวหลวนเพนนีชง ประเทศสิงคโปร์ ครูการศึกษาพิเศษที่มีความบกพร่องทางสายตานำเสนอวิธีการเรียนที่มีประสิทธิภาพสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการมองเห็น ใช้เทคนิคการสอนที่สามารถนำไปใช้ได้จริง โดยใช้มือและหูในการแก้โจทย์คณิตศาสตร์และโต้ตอบกับสื่อการเรียนรู้รวมถึงแนะนำเทคโนโลยีช่วยเหลือแบบลงมือปฏิบัติ นางฮาริส ดายานี ประเทศอินโดนีเซีย ครูสอนภาษาอังกฤษ โรงเรียนประถมศึกษาที่ใช้เทคโนโลยีและโซเชียลมีเดีย เป็นสื่อการเรียนรู้แบบโต้ตอบผ่านการใช้โทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์ ทำให้การเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษสนุกและน่าสนใจดอไอชูวิน ประเทศเมียนมา ครูสอนภาษาอังกฤษ โรงเรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน พัฒนาภาษาอังกฤษเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับครูสอนภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่2ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เพื่อให้ครูพัฒนาบทเรียนภาษาอังกฤษให้น่าสนใจ ตอบสนองความต้องการของนักเรียน นายไซพูนิซานเซอิสมาเอลประเทศมาเลเซียครูคณิตศาสตร์ที่มีพื้นฐานด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์และไอทีใช้การเรียนรู้คณิตศาสตร์แบบสืบเสาะและสนุกสนานผ่านกิจกรรมให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติเพื่อให้คณิตศาสตร์จากนามธรรมสู่ประสบการณ์ที่จับต้องได้และนายนิวัฒน์เงินงามมีสุขประเทศไทยครูการศึกษานอกโรงเรียนบ้านโมโคคีผู้บุกเบิกศูนย์การเรียนรู้ชุมชนพื้นที่เขาแม่ฟ้าหลวงจังหวัดตากนำเสนอเรื่องกาแฟและการมีส่วนร่วมของชุมชนเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตแสดงให้เห็นถึงการจัดการชุมชนเพื่อพัฒนาอาชีพที่เชื่อมต่อกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงบรรเลงดนตรีไทยร่วมกับครูเครือข่ายมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีวงดนตรีสายใยจามจุรีและวงดนตรีสากลสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนื่องในโอกาสครบรอบ10 ปีรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนำบทเพลงพระราชนิพนธ์ชุดภาษาพาสนุกที่อาจารย์สิริชัยชาญฟักจำรูนศิลปินแห่งชาติเป็นผู้เรียบเรียงประกอบบทเพลงพระราชนิพนธ์มีท่วงทำนองสนุกสนานน่าฟังแสดงให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพด้านดนตรีทั้งบทเพลงพระราชนิพนธ์และทรงร่วมบรรเลงดนตรีไทยในวาระต่างๆอยู่เสมอทรงสนับสนุนอนุรักษ์และสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมไทยทั้งเผยแพร่ความรู้ด้านดนตรีไทยอย่างต่อเนื่อง ทอดพระเนตรนิทรรศการการนำเสนอผลงานของครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีรุ่นที่ 5 รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเป็นรางวัลเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติผู้สร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตลูกศิษย์และมีคุณประโยชน์ต่อการศึกษาในประเทศอาเซียนและติมอร์เลสเตประเทศละ1รางวัลมอบรางวัลทุก2ปีและเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเริ่มครั้งแรกปี 2558 เนื่องในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุ 5 รอบในปีนี้จะเพิ่มอีก 3 ประเทศได้แก่บังกลาเทศภูฏานและมองโกเลียรวม 14 ประเทศเพื่อเข้ารับพิธีพระราชทานรางวัลในปี 2568 นอกจากนี้มูลนิธิยังดำเนินกิจกรรม After Award Activity เพื่อต่อยอดการทำงานและขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆให้แก่ครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีอาทิ การจัดประชุมวิชาการนานาชาติรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี เพื่อให้ครูได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ของครูผู้ได้รับรางวัลในแต่ละรุ่น รวมถึงการต่อยอดและสนับสนุนการทำงานของครู บนโจทย์และความต้องการการพัฒนาและสนับสนุนในแต่ละประเทศ ผลการดำเนินงานตลอดระยะเวลา 10 ปี สร้างการเปลี่ยนแปลงต่อครู ลูกศิษย์และวงการศึกษาใน 11 ประเทศ และการขยายประเทศสมาชิกเพื่อให้ครูผู้เป็นพลังแห่งการสร้างเด็กเยาวชน และเป็นพลังเปลี่ยนแปลงทางการศึกษาเพื่ออนาคต รวมทั้งส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตและทักษะในศตวรรษที่ 21 การพัฒนาทักษะดิจิทัลและการรับมือความเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีเพื่อส่งเสริมการจัดการศึกษาในระดับพื้นที่ และสนับสนุนกลไกในการติดตามและประเมินผลการศึกษา